บัณฑิตป้ายแดงจากรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตทั้งหนุ่มแจ็คแฟนฉันที่จบจากคณะนิเทศศาสตร์เอกภาพยนตร์และวิดีทัศน์ดีเจข้าวฟ่างแห่งคลื่นซี เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม จากคณะศิลปะและการออกแบบนักร้องสาวฝ้ายแอมไฟจากคณะนิเทศศาสตร์เอกวิทยุและโทรทัศน์รวมถึงสาวมะปรางวิราการและหนุ่มเต๋าอดิศรอดีตสมาชิกวง Dragon ไฟว์ ที่คว้าปริญญาโทจากคณะบริหารธุรกิจต่างก็ปลาบปลื้มภูมิใจกับความสำเร็จด้านการเรียนในครั้งนี้ค่ะโดยเฉพาะหนุ่มอ้วนกลมแจ็คแฟนฉันที่มีทั้งสาวบิ้วหวานใจและคุณแม่ขวัญใจมาร่วมยินดีค่ะโดยคุณแม่ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดสระบุรีตั้งใจลดน้ำหนักถึง สิบห้า กิโลกรัมเพื่อเป็นของขวัญให้ลูกชายสุดที่รักค่ะ
ก็คือดีใจมากครับวันนี้ก็เป็นบัณฑิตแล้วก็ทำให้แม่ภูมิใจเนาะ
แม่ก็ดีใจ
ดีใจไหม
ดีใจมากๆเลย
แล้วต้องการอะไรจากลูกอีกครับ
ต้องการปัจจัย
ก็ตอนนี้คุยกับพี่ๆทางมหาวิทยาลัยมรังสิตครับว่าอาจจะต่อโทครับแล้วก็อาจจะทำหนังในสิ่งที่เราแบบว่าฝันไว้กับพี่ผู้กำกับแฟนฉันอะไรเงี้ยครับ
ส่วนสาวต่ายชุติมาก็อวดภาพหวานในชุดครุยบัณฑิตคณะนิเทศศาสตร์เอกประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยรังสิตโดยมีคุณสามีไฮโซทิมพิธายิ้มแก้มปริชื่นชมความสำเร็จด้านการเรียนของภรรยาคนสวยค่ะ